สวัสดีค่ะ Sun Moon Light Love Reading ถ้าท่านใดได้พบเจอคลิปนี้ข่าวดีกำลังจะมาถึงคุณ ข่าวดีที่ว่านี้นะคะ Universe หรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์กำลังจะส่งรักครั้งใหม่ที่จะเข้ามาช่วยเหลือดูแลคุณให้ผ่านพ้นช่วงวิกฤตผ่านพ้นความยากลำบาก หรือหมดสิ้นการรอคอยอย่างน่าอึดอัดใจเสียทีหนึ่งหนนี้เมื่อคุณได้เจอคลิปนี้รักครั้งใหม่ของคุณคือคนที่จะเข้ามาให้ความช่วยเหลือเกื้อกูลคุณนะคะ แล้วก็เข้ามา ค่อนข้างจะรวดเร็วอะนะคะ เข้ามาในลักษณะที่ ก่อนหน้านี้คุณอาจจะรู้สึกว่ารอมานานเนาะ รอด้วยความรู้สึกอึดอัดใจนะคะ หนนี้เขาเข้ามาแบบสบายๆแน่นะ งั้นเดี๋ยวเรามาเช็คพลังงาน และนี่คือ New Love Reading EP ที่ 36 พลังงานหนนี้เกี่ยวเนื่องกับการที่คุณไปขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไว้และคุณกำลังจะได้รับด้วย แต่ว่าคุณจะได้เป็นความรักครั้งใหม่ ที่จะเข้ามาให้ช่วยเหลือคุณให้พ้นจากความยากลำบาก พ้นทุกข์พ้นร้อนนะคะ หมดสิ้นทุกโศกโรคภัยสักทีหนึ่งประมาณนี้นะคะ พลังงานเกี่ยวเนื่องกับชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู เกี่ยวเนื่องกับหมายเลข 1111 หมายเลข 11 ยังคงอยู่นะคะ พลังงานเกี่ยวเนื่องกับราศีมังกร แล้วก็รักครั้งใหม่ที่จะเข้ามาหนนี้จะเปลี่ยนแปลงชีวิตคุณน่าดูเลยนะคะ จากหน้ามือเป็นหลังมือเลยนะคะเดี๋ยวเรามาเช็คพลังงานไปพร้อมๆกันนะคะ พลังงานธาตุต่างๆที่กล่าวมาทั้งหมดนี้ แม้ว่าคุณจะไม่มีความเชื่อมโยง แต่อาจจะหมายถึงคู่ของคุณมีความเชื่อมโยงอยู่ก็ได้นะคะ ถ้าท่านใดรู้สึกว่าคลิปนี้เป็นของคุณกดยอมรับด้วยพลังงานบวก แล้วก็เดี๋ยวไปต่อกันได้เลยประชาสัมพันธ์นะคะ น้ำมันดอกรักกุหลาบป่า ลงพลังตามแบบตะวันตกสายขาวรอบใหม่ก็เปิดรับแล้วจริงๆเปิดรับอยู่เรื่อยๆแหละนะคะ ถ้าท่านใดสนใจนะคะ เสริมเสน่ห์รักแท้รักเดียว ถ้าท่านใดสนใจ คลิกไปที่ลิงก์ Instagram ใต้คลิปนะคะ อ่านรายละเอียดให้ครบถ้วนแล้วก็ติดต่อแอดมินได้เลยนะ บางทีข้อมูลมันอาจจะโดนพวกกำไลแล้วก็ลูกปัดมงคลดันๆนะคะ ดังนั้นเลื่อนเข้าไปนะคะ อ่านรายละเอียดแล้วก็อ่านรีวิว ถ้าสนใจก็ติดต่อแอดมินนะคะ จัดทำตามวันเดือนปีเกิดนะ ดูดวงส่วนตัวติดต่อแอดมินที่ไลน์แอดใต้คลิปนะคะ แล้วก็ขอบคุณสำหรับกำลังใจ Subscribe ไลค์ แชร์ และกระดิ่งค่ะ ขอทราบเรื่องราวความรัก New Love Reading นะคะสำหรับทุกท่าน ถือว่ารักครั้งใหม่ของคุณวันนี้เนี่ยจะเป็นคนที่เข้ามาให้ความช่วยเหลือคุณในช่วงเวลาที่ยากลำบากจริงๆ หรือว่าในช่วงเวลาที่คุณรอแบบโคตรจะอึดอัดใจเลยนะคะ แล้วคนคนนี้ก็เข้ามาในชีวิตสักทีหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเรามาเช็คพลังงานไปพร้อมๆกันค่ะ หินมงคลวัตถุมงคลลิงก์อินสตาแกรมใต้คลิปเอาล่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยเตรียมเลยเห็นไหมคะ ไพ่สี่ไม้เท้าขออภัยค่ะขึ้น2ครั้งผลนี้รักครั้งใหม่ของคุณเป็นคู่แท้แบบ 100% เต็มนะคะ เป็นคู่แท้คู่บุญบารมีนะเป็นคนที่จะเข้ามาสร้างครอบครัวแต่งงานนะคะเป็นคนที่จะเข้ามาทำให้ชีวิตคุณมีความสุขสุขสบายจริงๆเพราะว่าไพ่ Empress ขึ้นนะ Hermit หลังจากขอพรมาเนิ่นนานหนนี้ก็ได้สักทีแหละนะคะไม่ต้องขอซ้ำแล้วไม่ต้องกังวลใจแล้วแล้วใครที่ได้รับคำแนะนำไปเรื่องการมีคู่ยากนะคะแนะนำไปให้ทำอะไรอย่าลืมลงมือทำนะคะเพื่อที่คุณจะได้พบเจอนะคะเนื้อคู่ของคุณ ไพ่ก็ยังเกี่ยวเนื่องกับแรงบุญแรงอธิษฐานอยู่พอสมควรทีเดียวนะคะแต่ว่าไม่ต้องเป็นห่วงตัวจริงมาแล้วนะคะตัวจริงมาแล้วคุณไม่ต้องเป็นกังวลเตรียมอย่างเดียวก็คือเตรียมออกเดินทางเตรียมโยกย้ายนะคะเตรียมที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตให้มันดีกว่านี้นะคะ ชีวิตคุณจะเปลี่ยนไปแบบหน้ามือเป็นหลังมือนะคะ เอาล่ะ New Love ผลนี้อยากจะบอกว่า สักทีหนึ่งแหละถึงคราวของคุณแล้วสักทีหนึ่งนะคะสำหรับทุกท่านที่พบเจอคลิปนี้ มันถึงเวลาของคุณสักทีหนึ่งที่คุณจะได้พบเจอรักครั้งใหม่ที่ดีที่จะเข้ามาดูแล take care คุณไปจนตลอดชีวิตมีทั้ง Empress Emperor มี4ไม้เท้าถึง2ใบนะคะไม่ให้เป็นคู่แท้แล้วจะว่าอย่างไรได้อีกนะคะเขาหรือเธอคนนี้เป็นคู่แท้นะคะคู่เกื้อหนุนเข้ามาในช่วงเวลาที่คุณไม่เหลือใครจริงๆในช่วงที่คุณยากลำบากจริงๆในช่วงที่คุณล้มปุ๊บแล้วรู้สึกว่าหมดแรงแล้วอ่ะนับจากนี้ไม่รู้จะไปต่อยังไงแล้วแต่พระเจ้าเลยว่าจะทำยังไงกับชีวิตฉันแล้วพระเจ้าหรือ Universe หรือจักรวาลหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณขอพรก็ส่งเขาหรือเธอคนนี้มาให้ทันทีทันทีเมื่อไหร่คะภายใน4วันหรือ4สัปดาห์ขึ้นไปนะคะ ดังนั้นเตรียมตัวที่จะรับเขาหรือเธอคนนี้ได้เลยแต่หนทางที่คุณจะเจอกันนั้นมันค่อนข้างจะอยู่ในโลกโซเชียลออนไลน์เสียส่วนใหญ่นะคะ เพราะว่าพลังงานไม้เท้าถึง2ใบเนี่ยนะคุณมีเกณฑ์จะได้พบเจอเขาผ่านทางสื่อโซเชียลออนไลน์ในทุกๆแพลตฟอร์มในทุกๆหนทางที่เป็นไปได้สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะส่งเขาหรือเธอคนนี้มาให้คุณก็อาจจะต้องพูดคุยกับเขาผ่านทางสื่อโซเชียลออนไลน์สักระยะหนึ่งแล้วก็ได้เจอตัวจริงภายใน4สัปดาห์นะคะแล้วก็ดูเหมือนว่าจะเป็นรักระยะทางไกลถ้าใครขอคู่ชาวต่างชาติได้แน่นอนเพราะว่าไพ่ Empress Emperor ขึ้นเป็นไพ่ของชาวต่างชาติแถบตะวันตกนะคะ คนคนนี้มีบุคลิกลักษณะหน้าตาหล่อสวยเกินกว่าที่คุณคิดเอาไว้ ฐานะก็ร่ำรวยเกินกว่าที่คุณคิดเอาไว้ แล้วก็เปย์หนักมาก ดูแล take care คุณยังไม่พอ ยังจะดูแลครอบครัวคุณอีกด้วย ทั้งคุณผู้ชายและคุณผู้หญิง คุณผู้ชายคุณก็จะได้คุณผู้หญิงที่มีความมั่นใจในตัวเองสูง ทำงานเก่ง แล้วก็เป็นคนที่วางแผนครอบครัว เป็นคนที่มีพลังงานเกื้อหนุน ทำให้คุณเนี่ยดวงพุ่งนะคะ รุ่งเรืองกิจการต่างๆเนี่ยมันดีวันดีคืนเมื่อคุณได้เจอเขา เมื่อคุณได้เจอเธอคนนี้ ส่วนคุณผู้หญิงคุณผู้ชายของคุณก็คือจะเป็นคนที่รักเดียวใจเดียว แล้วก็มีความทุ่มเทในความรักความสัมพันธ์มากๆ มีพลังงานของความห่วงใยตัวคุณ แล้วก็ รวมไปถึงคนรอบข้างของคุณด้วยนะคะ เพราะพลังงานของ Empress เป็นหลักในตัวเขาอะ มันปฏิเสธไม่ได้หรอกว่าเขาเป็นคนที่ดูแล take care ทุกคนนะคะ ทุกคนที่อยู่ ในภายใต้ การดูแลของเขาเนี่ย เขาจะดูแล take care ทั้งหมดทั้งมวล ไม่มีส่วนใดที่จะขาดตกบกพร่อง นอกเหนือพลังงานธาตุไฟแล้ว ราศีมังกรแล้ว ก็จะมีที่เพิ่มเติมมาเป็นราศีกันนะคะ ธาตุดินพฤษภกันมังกร แล้วก็พลังงานของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นผู้หญิงที่คุณนับถืออยู่ หรือที่คอยดูแลตัวคุณโดยที่คุณอาจจะไม่รู้ตัวก็ได้นะคะ เธอคอยเตรียมที่จะส่งนะคะ รักครั้งใหม่ที่จะเข้ามาช่วยเหลือคุณได้ทันเวลาเนี่ย ในช่วงที่คุณตกทุกข์ได้ยากขนาดนี้นะคะ มันเป็นช่วงเวลาที่คุณคู่ควรที่จะได้รับสิ่งเหล่านี้สักทีหนึ่งนะคะ เมื่อได้ฟังคลิปนี้อยากจะให้โอบรับเอาไว้ อย่าพิมพ์อะไรที่มันเป็นการดูถูกตัวเอง หรือว่า มันไม่มีทางเป็นไปได้นู่นนี่ ทันทีที่คุณพิมพ์ไปแบบนั้น มันคือการที่คุณ manifest ให้ตัวเอง เหมือนตอกฝาโลงเลยนะ กลายเป็นว่าชีวิตคุณไม่มีทางเลยที่สิ่งมหัศจรรย์หรือสิ่งดีๆ ความรักดีๆ อะไรดีๆ ทั้งหลายมันจะเกิดขึ้นได้กับตัวคุณ อย่าทำแบบนั้นกับตัวคุณเป็นเด็ดขาด นะ คนส่วนใหญ่ชอบให้พรคนอื่นแล้วไม่ให้พรตัวเองนะ เห็นชีวิตเขาดี โอ๊ยดีจังเลย เขาโชคดีเนาะที่อย่างนู้นอย่างนี้ เฮ้ย แต่ฉันน่ะมันอาภัพนั่นน่ะ ทำไมสาปตัวเองแต่ไปให้พรคนอื่น แทนที่เห็นคนอื่นโชคดี เออ โชคดีนะ เออ เราก็เป็นคนโชคดีแบบเขาได้เช่นเดียวกันนะคะ อย่างนี้สินะคะ เวลาที่ Universe ส่งบางสิ่งบางอย่างที่ดีมาเพื่อต้องการให้คุณรู้ว่าเป็นต้นแบบว่าคุณกำลังจะได้รับสิ่งนี้ แต่คุณกลับปฏิเสธ คุณก็จะไม่ได้มันนะคะ ดังนั้นแฟนใหม่ของคุณหนนี้ รักครั้งใหม่ของคุณหนนี้นะคะ เป็นพลังงานใหม่จริงๆ เป็นคนที่คุณยังไม่เคยเจอมาก่อนนะคะ ใครที่เป็นคนเก่ากลับมาวุ่นวายในชีวิตตัดทิ้งไปได้เลยนะ ไม่ต้องลังเล เพราะว่าไพ่นี้เป็นไพ่พลังงานใหม่ๆทั้งหมดเลย ที่จะเข้ามาดูแล take care คุณนะคะ ถามว่าเจอกันแล้วมีโอกาสได้แต่งงานกันไหมมีโอกาสได้แต่งงานกันค่อนข้างจะรวดเร็วนะสมมุติว่าเจอในปีนี้ในเดือน4ปีถัดไปก็มีเกณฑ์ว่าจะได้แต่งงานแต่งงานแล้วหลายๆท่านมีเกณฑ์ต้องโยกย้ายถิ่นฐานเพราะไพ่บ้านไพ่ครอบครัวเยอะไพ่อสังหาริมทรัพย์เยอะมากคุณมีเกณฑ์การจะได้โยกย้ายถิ่นฐานไปต่างจังหวัดหรือต่างประเทศนะใครที่ชอบคนไทยด้วยกันแต่ว่าคนไทยของคุณหนนี้ก็คงจะมาคนละพื้นที่หรือว่าเป็นนักเรียนนอกหรือว่าเป็นลูกครึ่งอะไรประมาณนี้นะคะคือโปรไฟล์ดีกว่าที่คุณคิดเอาไว้เยอะเลยนะคะทั้งหมดทั้งมวลมาจากพลังบุญในตัวคุณนั่นแหละไม่ว่าคุณจะรู้ตัวหรือไม่ก็ตามขอให้ทำดีเพื่อตัวคุณเองและผู้อื่นในทุกๆขณะจิตนะคะในทุกครั้งที่ทำดีก็อย่าลืมให้ศีลให้พรตัวเองด้วยนะคะว่าขอข้าพเจ้าเจริญรุ่งเรืองประสบแต่ความสุขความสงบสุขภาพแข็งแรงใดๆก็ว่าไปคนเราทำบุญแล้วต้องขอพรนะยิงกระสุนในที่มืดเปล่าประโยชน์เหนื่อยด้วยนะคะ ทีนี้เนี่ยเมื่อคุณได้เจอเขาชีวิตคุณจะเปลี่ยนไปเยอะ จากที่คุณเป็นพนักงานบริษัทเนี่ยคุณอาจจะต้องเลื่อนตัวเองมาเป็นนักธุรกิจเขาอาจจะให้การสนับสนุนคุณในเรื่องเงินทองทำธุรกิจถ้าคุณต้องการที่จะเป็นแบบนั้นนะคะหรือว่าคุณไม่อยากทำอะไรแล้วอยากจะดูแล take care ครอบครัวนะอยากจะเป็นแม่บ้านเต็มร้อยคุณก็สามารถทำได้ นะคะคุณผู้ชายคุณผู้หญิงของคุณก็จะเหมือนเป็นมันสมองคอยช่วยเหลือเกื้อกูลให้คุณประสบความสำเร็จแล้วก็รุ่งเรืองได้มากเป็นอย่างยิ่งทีเดียวคุณคนนี้เป็นคู่แท้จริงๆนะเป็นคู่แท้เป็นคู่เกื้อหนุนแล้วก็เป็นรักแท้ถามว่ามีโอกาสเป็น Twin Flame ได้ไหมมีโอกาส 99.99 เลยนะแต่ว่าเป็น New Energy ไม่ใช่ Twin Flame ในลักษณะคู่คามานะคะอันนี้เป็น New Karma แล้วก็เป็น Good Karma ด้วยดังนั้นไม่ต้องไปโหยให้กับคนที่ จากไปตั้งนานแล้วกลับคืนมาอย่างเงี้ยให้รีบหนีให้ไกลเพราะว่าเขาจะมาเป็นตัวสร้างปัญหาทำให้คุณได้เจอกับเนื้อคู่ Twin Flame ของคุณหนเนี้ยยากลำบากมากยิ่งขึ้น เนื้อคู่มีไทม์ไลน์ของเขานะคะอยากจะแนะนำอย่างเงี้ยว่า เนื้อคู่เขามีไทม์ไลน์ของเขาค่ะถ้าช่วงนี้ช่วง4วัน4สัปดาห์คุณกำลังจะได้เจออยู่ๆตัวหลอกมาแล้วคุณไปเลือกตัวหลอก ยาวเลยนะกว่าจะได้เจอเขาเผลอๆไม่ได้เจอแล้วก็ต้องรอคู่ลำดับถัดไปซึ่งพลังงานก็อาจจะไม่ได้ดีเท่านี้ก็ได้ดังนั้นอย่าทำให้ตัวเองเสียโอกาสเสียเวลากับอะไรที่ไม่ใช่นะคะ เขาหรือเธอคนนี้เนี่ย <coughs> มันจะเป็นไปตามแรงอธิษฐานแหละนะคะแต่ว่าในเรื่องอายุอานามดูไว้ให้คร่าวๆว่าเขาอาจจะมากกว่าหรือน้อยกว่าคุณ 2-5 ปีบวกหรือลบนะคะ อาจจะเป็นชาวต่างแดนต่างชาติได้อย่างที่คุณขอพรไว้ หรือว่าเป็นคนไทยด้วยกันนะคะ แต่ว่าอย่างที่บอกว่ามีหลาย ๆ อย่างที่เกี่ยวเนื่องกับชาวต่างถิ่นแดนไกลก็เป็นไปได้นะคะ เป็นคนที่มีฐานะมั่นคงนะคะ Empress Emperor ค่ะ เขาค่อนข้างที่จะทำงาน คือโปรไฟล์เขาดีมากกว่าเราอยู่แล้วล่ะ ถ้าคุณเป็นพนักงานบริษัทเขาก็จะเป็นเจ้าของธุรกิจอย่างเงี้ย มันจะสวนทางกันแต่มันลงตัวนึกออกไหมคะ ถ้าคุณเป็นเจ้าของธุรกิจ เขาก็จะมีธุรกิจหลายตัวที่เหนือกว่าคุณเยอะกว่าคุณ มีประสบการณ์อะไรหลาย ๆ อย่างที่เหนือกว่า ที่จะสามารถดูแล take care ชีวิตคุณได้นะคะ โดยเฉพาะในเรื่องบุตรหลานของคุณก็ไม่ต้องเป็นกังวลนะ เขาสามารถดูแล take care ได้ดีมาก ๆ เลย คุณจะเป็นคนเดียวที่กุมหัวใจของเขาไว้ตลอดทั้งชีวิตแล้วก็ตลอดไป เขาเกิดมาเพื่อที่จะอยู่กับคุณไปจนตลอดชีวิต หรือจะใช้คำว่าไปจนเป็นนิรันดร์ก็ได้นะคะ การเดินทางกำลังจะมาถึงแล้วล่ะ การเจอเจอกันก็กำลังจะเกิดขึ้น ถ้าคุณทั้งคู่ได้เจอเจอกันแล้ว มันจะมีเกณฑ์การเดินทางมาเจอเจอกันภายใน 4 สัปดาห์ ภายใต้เงื่อนไขที่ว่าพลังงานเขาต้องตรงตามพลังงานในไพ่บอกนะ เขาเป็นคนซื่อสัตย์ชัดเจน ตรงไปตรงมารักเดียวใจเดียว แล้วก็ถ้าคุณผู้หญิงคุณผู้ชายของคุณจะช่วยเหลือคุณตั้งแต่แรกที่อย่างแม้ว่ายังไม่ได้เจอกันก็ให้ความช่วยเหลือแล้วประมาณนี้ พอเจอกันทุกอย่างมันจะลงตัวเข้าไปอีก มันจะมีเดท2เดท3ตามมาไปจนกระทั่งถึงวันที่คุณทั้งคู่ได้แต่งงานกัน หลายๆท่านปีนี้จันซันก็ได้รับข่าวข่าวว่าแต่งงานจดทะเบียนไปหลายคู่แล้ว หลายๆท่านก็เตรียมย้ายถิ่นฐานไปอยู่ต่างประเทศ หลายๆท่านก็ประสบความสำเร็จในธุรกิจเป็นอย่างดี ขอให้ทุกท่านที่พบเจอคลิปนี้นะ เป็นหนึ่งในนั้นด้วยเช่นเดียวกันนะคะ เป็นคนที่ประสบความสำเร็จเหมือนครอบครัว Sun Moon Light ของเราด้วย เรื่องดูดวงส่วนตัวก็คงจะไม่นานอาจารย์ก็คงจะปิดรับแล้วล่ะ ก็คงจะต้องพักพลังงานบ้างอะไรบ้างนะคะ แต่ยังอยู่ด้วยกันในคลิปตรงนี้เพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้กันเสมอนะคะ เอาล่ะ มีอะไรอีกบ้างที่อาจารย์ยังไม่ได้บอกนะ มีอะไรอีกไหม การงานบอกไปแล้ว อายุบอกไปแล้วนะคะ อนาคตบอกไปแล้ว ถ้าอย่างนั้นเตรียมตัวเจอเขาหรือเธอคนนี้กันเลยดีกว่านะคะ น่าจะครบถ้วนแล้ว รักอยู่ตรงนี้และเป็นกำลังใจให้เสมอ คุณที่รักของอาจารย์ซันทุกท่าน อยากจะขอบพระคุณจากใจจริงๆนะคะ ดีใจที่ได้พบกันผ่านทางช anel นี้ ดูแลตัวเองให้ดีๆนะ แล้วก็ขอให้สิ่งดีๆ สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง ขอให้ความรักเข้ามาในชีวิตแล้วก็อยู่ด้วยกันกับคุณไปจนตลอดชีวิต พบกันใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีค่ะ